นอติก้าเนี่ยยี่ห้อฟ้าชอบมาตัดมาก่อน
เออนี่ไงเสื้อฟ้าเห็นไหมใช่ไหม
เออ
อ่า
พิมพ์
อันนี้คือแบบ
แต่นี้เขาเลิกแล้ว
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟ้าใส่เสื้อนี้อ่ะ
ซื้อยืดเปล่าแทน
เป็นเป็นยี่ห้ออะไรนะ
อะ
ยึดเปล่า
เป็นเป็นยืดเปล่า
ยืดเปล่านอติก้าตัวละแพงอันนี้ถูกกว่าเยอะเลยฮะ
เอาจริงนะใส่สบายกว่านะ อืม
ป๋าบอก
อันไหนใส่สบายกว่า
อันนี้สบายกว่า
ยืดเปล่า
G-Shock รู้จักว่าเด็กจิ๋วเพื่อนๆใช้กันไหม G-Shock
นาฬิกาเหรอคะ
เออผู้ชายใช้กันไหม
ไม่
ไม่ใช่
สมัยแม่เป็นวัยรุ่นนั่นใส่ G-Shock Baby G อุ้ยคลิปป๊อ ปคนเยอะเลยป๊าป๊า
Baby G หรือจะสู้ Baby T ใช่จะเป็นเสื้อของเป็น Baby T ไม่เห็นมีใครเล่นกับหนูเลย
อ๋อตอนเด็กหนูชอบเสื้อแชมเปี้ยนด้วยยังไม่จิ๋ว
ฮะ
เออใช่
เออจะไม่ได้เหรอ
หนูไม่เคยใส่
แชมเปี้ยน
หนูชอบที่ไปซื้อที่อะไรนะ
มี ไปซื้อที่เกาหลี
เกาหลีด้วยอ่ะ
อืม
หนูชอบยี่ห้อนี้เลยซื้อหลายตัว
สีดำ เสื้อดำ
ไม่น่าใช่นะ
แต่ตอนนั้นเป็นแม่แบบเป็นแบบแนวอะไรนะขาวดำเหรอ
ใช่
อ๋อช่วงนี้หนูใส่กางเกงยีนขาดขาดเสื้อดำ
เสื้อยืดสีดำกางเกงยีนต้องขาด
เออก็หนูชอบเสื้อยี่ห้อนี้
ให้ใส่กางเกงยีนไม่ขาดโกรธ
อ๋อเสื้อที่มันเป็นแบบเสื้อยืดที่มันจะ crop ก็ไม่ crop จะเต็มก็ไม่เต็มป่ะ
เออเออ
เออแล้วมีแจ็คเก็ตด้วยอ่ะ
เสื้อกึ่งจำได้แล้วแจ็คเก็ตมีเหรออ๋อ hood hood
ใหญ่มากเลย ใช่มากเลย บ้าบินเนาะ
จิ๋วมาพนันกันไหมหนูว่าแว่นท็อปเจริญจะมีแว่นกันแดดเป็นเนี่ย
บ้าบินเผือก ขายยังไงคะ
หนูว่าไม่มีแบบที่หนูชอบ
ตาว่ามี
อ่ากล่องนึงค่ะ
พาด้าเห็นยังพาด้า เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะกี้เห็นยังเห็นยัง
นะคะ
เฮ้ย
รำระทับ
แล้วมีแว่นกันแดดครับมีกล่องอะไรไหมครับ
นี่ไงนี่
พาด้าอะไรดีไหม
โค้ชไง เฮ้ย อันนี้แบบไอ้นี่มากเลยอะ
เฮ้ยแต่ไปช็อปโค้ดไม่เห็นมีแว่นตรงนี้ไม่เคยสังเกตนะ
ใส่ได้ไหม
ได้ขอลองได้ไหมครับ ลองใส่ได้ไหมครับ
เฮ้ยมันก็ไม่แย่ป่ะ
อืมมันดูผู้ใหญ่ไปหน่อยนะไม่เหมาะกับเด็ก
อ้าว
โค้ดเหรอนี่เท่าไหร่กี่ดูราคาดิ
หมื่นหนึ่ง
อืม
ไม่เท่าบาลองหนูอะ
เนี่ยส่งไปขายที่หนูมีแว่นเหรอมีขายปะ
ไม่ใช่แต่อันนี้มันเป็นอะไร
ไม่มีขาย
ก็ถ้าในร้านนี้ก็มีอันนี้แหละอัน
ที่เขาบอกไม่มีใช่ไหมแว่นกันแดด
I thought I saw
แต่ท็อปเจริญสาขาอื่นอาจจะมีไหมครับหรือยังอาจจะมีใช่ไหม อืม จิ๋วนี่สเปคอยู่เลยแบบนี้
อะไรคะ
เคส คล้ายๆของนั่นนะยี่ห้ออะไรเซ็ตทูแม่เหรอ
ไหนไหน
เป็นเคส
โห
ไปไม่เอาใช่ไหม
อันนี้มัน ดูก่อนเดินดูก่อน
โกเล่รู้จักปะ ป้าชนะ บอกแล้วว่ามีแบรนด์เนม
บอกแล้วว่าไม่มีแบรนด์ที่หนูถูกใจคือมันจะน้อยมันไม่เหมือนในช็อปไงคะ เห็นไหมหนูรู้อะ
ใส่เสื้อได้ไหม
แม่ซื้ออะไรมา
ถือให้หน่อยได้ไหมคะ
ตัวเล่หลงกงสิงคโปร์
อ่ะแลกกัน
น้ำส้มอะไรคุณแม่
น้ำส้มสโลบี้อร่อยดี น้ำส้มคั้น
ไม่เห็นมีคันชั้นกรอบๆแล้ว เดี๋ยวทำเถอะ
crunch น้ำส้ม crunch เหรอ
เออ หวานจังเลยไหม
หวานเจี๊ยบเลย เจี๊ยบ
คุณแม่เฮกเตอร์นั่นคือแดเนียลเฮกเตอร์ป่ะ
อืม ใช่ใช่
ใช่อ่ะไปดูคนนึงนะ
อืมอร่อยอ่ะ
ป้าไม่ถ่ายหรอก
หืม
ถ้าไม่ถ่ายหรอก
ไม่ใส่แล้วเขาเป็นสลิมหมดแล้วเธอดูดิ
ป้าไม่ถ่ายหรอก
ดูไปแล้วมองไปไม่มีอันไหนที่มันควรจะป้าใส่ได้เลยอ่ะใช่ป่ะ
ป้าไม่ถ่ายได้เลย
ไม่เสื้อเชิ้ตที่ป้าใส่ไปทำงานเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่แม่สิบกว่าปียี่สิบปีได้ไหม
สิบปี
ตั้งแต่ก่อนหนูเกิดเลยจิ๋ว เสื้อเชิ้ตป้า
ประหยัดมาก
ไม่แล้วก็เอกเขาเรียกอะไรอะเอกชายปกอะมันรุ่ยหมดแล้วอะ
อืม
เนี่ยไอ้ตรงนี้ของปกอะตรงที่พับน่ะมันรุ่ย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 หมดแล้วอะ
อ๋อ
ตามสภาพ
แล้วป้าอยากได้ใหม่เหรอคะ
ไม่ได้อยากหรอก แต่มันอายลูกค้าเหมือนกัน
เออเอาไปพบลูกค้าให้มันดีหน่อย
ไอ้ลูกค้า
มีเสื้อป้าที่จักรแลขาดอ่ะ
บอกมันคล้ายๆกับดาราเลยเนาะ
เฮ้ยมีเหรอเจ๊งอะไรฮะ
ถ่ายรายการด้วยวันนั้นอะ
ไม่ถ่ายรายการของคนเลยนะ
ถ่ายรายการพี่
แป๊บนาเว่เหรอ
อืมกับทางอ๋อไม่ใช่กับนาเว้ย
เผือกอะ อ๋อคุณแก๊ปธนเวศ
จอห์นแฮนฟอร์ดเป็นอีกยอดหนึ่งที่ป้าใช้เข้าไปดูนี่เนี่ย
นั่นไงถึงเข้าไปแล้ว
เออไม่ใช่เสื้อเชิ้ตอะ อ๋อเป็นเป็นลายทางๆครับ
ใช่ไม่มีค่ะลูกค้า
เหรอ
เฮ้ยนี่ไง
อันนี้จะสลิม
ตัวไหนบ้างที่มันไม่ได้สลิมครับ
นี่ไง
อ๋อ
เนี่ยค่ะลูกค้ามีอยู่แค่นี้
เออ
ทำไมเดี๋ยวนี้ก็ทำส่วนใหญ่สลิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ปรับปรับสูงขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็มีสินค้าราคาปกติจะไม่มีเลยค่ะ
แล้วแบบนี้ใส่ได้ ตัวนี้กี่บาทครับ
สลิม ห้าเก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 ้า
อืม
หกเก้าเก้า
ก็เหมือนตัวเดิมป้าเลย
เออเหมือนเลย ลองสวมได้ไหมนี่ไซส์อะไรครับ
ไซส์ L ค่ะมีไซส์เดียว
ไซส์ L แล้วน้องดูพี่ใส่ไซส์อะไร
ก็น่าจะได้อยู่นะคะลูกค้า
L นะอ่ะ
ใช่เหรอ
ลำตัวมันจะกว้าง
ไม่รู้ว่า
มันเป็นเลกูล่าลำตัวกว้างแล้วก็แขนสั้น เนี่ยค่ะมัน
ก็เหมือนตัวเดิมเลย
เออสีสวยดี ต้อง
แต่ลายมันทีกว่า
ไม่ใช่นะ
อยู่จำเสื้อประจำดาปาด้า
อ๋อก็ป้ามีอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ได้ ตัวเดียว
เอาไปลองนิดนึงกัน
ลองได้ใช่ไหมคะ
ถ้าลองได้เลย
ได้ไหมอ๋อโอเคนี่พิมพ์ใส่ได้แล้วเดี๋ยวเขาต้องเอาเสื้อเข้ากางเกงอยู่แล้ว
ในลองเสื้อเข้ากางเกงนี้
แต่เหมือนตัวเดิมเลยนะ
ไหนลองพับ ใช่แต่มันใหม่ไงมันอย่างน้อยชายชายคอมันไม่ลุ่ยอ่ะ ไหน
แอบตลก
อันเก่าก็แน่นอย่างนี้ละพิมพ์
จริงเหรอ
เอาหรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งลดลด
ลดน้ำหนัก
เนี้ยถ้าเป็น pattern เนี้ย บ่าถือว่ากำลังจะตกแล้วนะคะถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็บ่า
บ่าตก
นี่ก็ได้
ตัวเท่าไหร่เนี่ย อ่าอ่าเอามา
ลูกค้าหมดแล้วนะคะเหลืออยู่แค่ของ
ของฟ้าซื้อไปเท่าไหร่คุณแม่
หกร้อยกว่าบาท
ลูกซื้อไปเท่าไหร่
หมื่นเอ้ยหมื่นห้า
เฮ้ยมันเปรียบเทียบได้ไหมเนี่ย
แม่ไม่ใช่ของแม่เลยจิ๋วแม่มาสองครั้งอ่ะถ้าไม่ได้เสื้อบอสซินี่ของแม่นี่จะตลกกันหน่อยมาก
บาซินี่
ไปดูรองเท้าไหม Skechers
Skechers แม่จะใส่ทำงานในคาเฟ่ใช่ไหม
แต่มันมีแล้วอ่ะสีน้ำเงินอ่ะ
ก็ใส่อันนั้นสิคะ
เออใส่สีน้ำเงินกันก็ได้ไม่ต้องซื้อหรอกเปลืองตังค์
อ้าว รู้สึกแย่เลย
มันไม่เหมือนกันสร้อยมันใส่แล้วคุ้มไง
อืม
อยากได้แบบนี้
ขอบคุณนะ
เออสวยเนาะ
โอ้มันสวยมากเลยอ่ะชานู
ใช่อ่ะอูชาอูใส่อ๋อเป็นแบบชาอูบ้านไปดูแล้ว
เออ แม่แพ้คนหล่อหุยฟ้าอิจฉาไหมเนี่ยแม่ชมผู้ชายคนอื่นหล่อนะเนี่ย
ตามใส่รองเท้าตามชานูเลยเหรอ
คนมันเยอะเงี้ยแล้วเราจะไปตรงรูไหน
คิดผมไม่ต้องดูคิดป่ะ
ฮะ
อยากคิดป่ะ
ขนาดคิดทำไมอ่ะ
เอา
ก็แม่เขา
จริงเหรอ
เออ
ไม่มั้งอันนั้นมันชาอื่นอูใส่นะ ไม่ใช่คิดหรอก นี่อ่ะอันนี้เหรอ ขอโทษ
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่นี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 ่เลย
อันนี้ใช่ไหม อ้าวทำไมของจริงมันไม่สวยแล้วฉันใส่แล้วสวยอ่ะ
ก็เขาสวยอ่ะ
ออกไปวันกันวัน
สามพันสองเก้าสิบ
อยู่ใส่ตี
เอามาเอามาใส่ไปโรงเรียนคนละคู่
ไม่ชอบหน้าตาอย่างนี้ค่ะ
เอา อันนี้มันของผู้ชายเนาะต้องไปของผู้หญิง woman
อย่า
อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยสองตัว
ก็ซื้อนี่
อ๋อไม่ใช่เขาหมายถึงว่าแบบซื้อข้างนึงได้อีกข้างนึงฟรี
ไม่ใช่แล้ว นี่มันนี้สวยป่ะ
มันธรรมดานะ
อันนี้มัน men หมดเลยอ่ะต้องไป woman ป่ะ อ๋อหรือว่าผู้หญิงก็ใส่ได้เหรอ
ใช่ของใส่ก็ใส่ได้ไม่มีใครมาห้าม
แต่มันดูผู้ชายเนาะ
ไม่ก็ถ้าผู้ชายผู้หญิงใส่มันก็ดูผู้หญิงแหละ
ไปดูล้นคุณแม่ไป
ลิงลิงกะลิงกะลิงกะลิงลิงกะลิงกะลิงกะดูลิงกะลิงกะลิงกะลิง yes yes ลิงลิงลิงกะลิงกะลิงลิงกะลิงกะลิงกะดู
ไม่ Skechers นี้ใหญ่จังเลยอ่ะ
ลิงลิงกะลิงกะลิงกะดู
มีรองเท้าแบบท็อปด้วยเหรอ Skechers
เร็วดิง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 กะดูดิงกะดิงกะดิงกะดิง โอ้ยดีดีโดดีดีโดดีดู อันนี้อย่างนี้ก็เหมาะกับแม่นะ
นี่สวยนี่สวย
ไม่
ภาษาจริง
เห็นแบบนี้สวยคุณแม่
เออนี่สวย
อุ้ยคุณมากเหมือนของเดิมเลยอ่ะ
เอออันนี้คล้ายของเดิมแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนซะทีเดียว
โมสเบลดิงดิงดิง
ไม่
ฮะ
ไม่อะ
ดีนะ
สวยนี่เนาะ
เออ ไม่คืออะไรอ่ะ
ดูไงอ่ะ
ไอ้พิมพ์อย่างนี้ใส่ไปโรงเรียนได้ไหมมีผิดชมพูไม่ได้ใช่ไหม
ไม่
ได้
เอามาคนละคู่
เนี่ยถือใส่โรงเรียนแบบนี้ลูก
อ๋อเอ้ยนี่ไงหนูอยากได้แบบไม่ต้องมีเชือก
เออ perfect
perfect เลยทำไมอ่ะ
ไม่สวยอ่ะ
สวยลูก
เอ
สวยอ่ะ
อ หนูว่าซื้อแบบนั้นน่ะสวยกว่าที่แม่ซื้อให้หนูแล้วมันหัก
เป็นไรนะ
ที่แม่ซื้อให้หนูแล้วมันหัก
อ๋อ รองเท้าแฟชั่น
ยังไงสวยกว่ามันเป็นรองเท้าแฟชั่นอ่ะ หนูไม่ได้อะไรเยอะอยู่แล้ว
เอาแฟชั่นเพราะวันนี้ไม่แฟชั่นเหรอ
If I was a rich girl นะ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 
แบบนี้เหรอ
See I am for for money If I was a wealthy girl นี่ไม่ได้แว่นหนูเลย เป้าหมายหลักของวันนี้
เอารองเท้าไปก่อน
Most building
นี่ไงแบบนี้ให้แม่ใส่ได้ไหม
แม่เนี้ยไซส์แม่เลยปะ
เล็กๆสวยเหรอ
แต่ในคาเฟ่น่าจะเหมาะดูบางๆเบาๆดี
เฮ้ยลองได้เหรอ
ได้
ได้
รองเท้าไม่ลองได้ไงเรา
<laughs>
สวยดี
ใส่ไม่ได้
นั่งไหมนั่ง
อ๋อนี่ไงโอ้โหรัดมากเลยดูดิ
อุ้ยมันดูแบบอันนี้ปะ
มันทับไปไง
พับไป อ่ะต่อ
อ่าไม่เอารองเท้าเหรอ
ไม่เอาคือเดิมมีรองเท้าผ้าใบแล้วแม่มีไนกี้คู่หนึ่ง
ทำไมอ่ะ
Skechers คู่หนึ่ง มีอยู่แล้วจะไปเสียตังค์ซื้ออีกทำไมอ่ะ <laughs> ไป
หันมาตอกย้ำกันอีก
ไปดูแว่นก่อน
เขาไปทำอะไร <laughs> อะ เห็นมีน้อยร้านเนี่ยมองไปก็เห็นเนี่ยไม่มีถุงสวยเลย
อ๋อก็ได้ก็ได้ Is that sweet? I guess so. I'm working late.
เอาไหม sunglass
อ๋อถึงร้านนี่ร้านนี้แหละครับ หนูไม่เอาเข้าไปให้เลยไง
Ray-Ban แว่นกันแดด Burberry แวะเหรอจำไม่ได้
จะมาถึงแม่ขอตรงไหน อืมทำได้
คุณคุณว่าเขาที่อะไรแวะ
อืมมีปลาด้า
Versace
มีบาลองไหมครับน้อง อ่า
อันไหนคะ
ตัวไหนครับ
ใช่
อ๋อมีแค่ตัวนี้
มันไม่ใช่อันที่หายไป
ไม่เหมือน เนี่ยกุชชี่อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ
อันนี้เหมือนเดิมเลย
อุ้ยไม่สวยละ มันมีอันนี้ไม่ชอบ
อ้าว เดี๋ยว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 หนูเหมือนหนูเห็น
แม่ยกตัวอย่างที่ราคาเป็นไงฮะ
ทิฟฟานี่กุชชี่ยกตัวอย่าง
ราคา
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือ
จากสองหมื่นก็น่าจะเหลือหมื่นหนึ่งนะ
แล้วบาลองเท่าไหร่ฮะ
ป้า
บาลองนี้เท่าไหร่
ป้า
บาลองลด สามสิบเปอร์เซ็นต์จากหมื่นเก้าก็จะเหลือประมาณหมื่นหมื่นสาม
ไม่จิ๋มป่ะ
หนูชอบอันนี้
อุ้ยเอ้ยนี่สวย
เออนี่ก็สวยไม่บาลองนะหนูไปซื้อที่ห้างเท่าไหร่สอง
น่ารัก
หนูชอบอันนี้
อ่าถอดเลย
เธอกี่อันกี่อันที่ได้
ไม่จริงเดี๋ยวก่อนบานรองอ่ะ บานรองมันลดเยอะ ถ้าถ้าร้านเนี้ยสา สาขาอื่นก็อาจจะมีหลายรุ่นนะของบานรองอยู่
เฮ้ยถูกนะ
ไม่แน่ใจ
อันนี้มันหมื่นเจ็ด
นี่หมื่นเจ็ดเองนะ
อันนี้ไม่ลดอะไรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกค้าเพราะว่าอันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่
เอาอีกแล้วเธอเป็นโรคอะไรอ่ะ
ใหม่ ใหม่ตลอดเลย
หยิบทีละได้ของมัน
ดีมากเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นพาด้าที่ร่วมลดสามสิบถึงห้าสิบ
อ๋อ
อ๋อไม่ร่วม
ก็จะมี สติกเกอร์สีแดงติดอยู่นะคะลูกค้า
อ๋อเธอช่วยดูอันนี้มีสติกเกอร์สีแดงได้ไหม
นี่นี่อันแนวนี้ไม่เกี่ยวแนวเนี้ยแปลกแน่นอนเหมือนเดิม
ว้าย
เอาอันนี้
เออแต่อันนี้สวยจริง
เท่าไหร่นะ
หมื่นเจ็ด
แพงนะ
หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ด
ช่วยดูเผื่อมีบางอันดูดูดีๆก่อนได้ไหมดูดีๆดูดี
หนูเอาอันนี้ค่ะ มันถูกชะตา
เรื่องแต่ตอนไหนไปเนี่ยหนู
เออ
หนูเข้ามา
หยิบมาจากตรงไหน
เห็นเลยตรงนู้น เอานี้แหละ
ๆ Swarovski ด้วยพิมพ์ Swarovski
ลองใส่เล่นๆไหม
ดูดิวิบวิบวับวับ เพชรเหลือง
ไม่เข้ากับหน้าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่วันนี้
เวอร์วังไป
พี่ลองอันนี้เราเก๋ดี
แม่ถ้าหนูจะดูบานรองมาไปดูร้านนี้สาขาอื่นไหมหมื่นสาม เอาบานรองปะ
ไม่เอา
ไม่เอาชอบอันนี้
อันนี้หนูถูกชะตาแล้ว
นี่เธอหยิบมาจากตรงไหน
ไม่หยิบเร็วจัง
หยิบมาจากตรงไหนไม่อยากรู้ อ๋อ
ลองสีขาวนี่สีขาวยังไม่มีอ่ะ
เขาไม่ชอบหรอก เรียกไว้ก่อน
ไหนก็จะดูขาวนี่ก็ได้
มันก็เป็นแบบพาด้าเลยอ่ะแบบนั้น มันเข้ากันหน้ามันแบน
ไม่เข้ากับหน้าจริงๆ I never wanna hear you say
ๆแล้วเป็นโรคเลยชอบหยิบของแบบว่าเพิ่งแบบ new arrival อะไรแบบเนี้ย ของใหม่
อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่หนูว่าหนูชอบอันนั้นมากกว่า
อันไหนขอดูหน่อย
นี่ก็สวยจิ๋ว
เออ
เพราะแต่นี่มันก็คล้ายๆแต่อันที่มีบ้างที่มีของคุณที่
อันนั้นมันสีออกชมพูไม่เหมือนหรอก
อ๋อนี่ทรงเดียวกับเออบาลองที่หายไปปะ
เออคล้ายๆ
ก็คล้ายๆกุชชี่อ่ะคล้ายๆ
อุ้ยอุ้ยร่วง ราคา
แต่อันนี้มันจะมีความแบนๆอันนั้นจะดูความมีเป็นปกติกว่า
ไม่เป็นไร
เออ
ดูราคาดูราคา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันจะดูแบน
แม่ถ่ายรูปให้ดูไหม
หนูก็ดูในกระจกเอาสิคะ
ๆงั้นดูราคาที่อันเท่าไหร่ ไม่ใช่อันนู้นนะ
หมื่นเจ็ดเหมือนกัน เท่ากันไม่ลดเหมือนกัน
เดี๋ยวสอบดูสิ
อันนี้ขามันใหญ่เกิน แต่มันก็สวย
อันนี้มันดูแปลกไปหน่อยปะ
ในเมื่อกล้องหน้าเหมือนกัน งั้นลองกล้องหลังถ่ายให้หนะคะกล้องหลังอะ
กล้องหน้าหมายถึง
ไปถึงในเมื่อหนูมองข้างหน้าแล้วหนูคิดว่าเหมือนกันอะ
หนึ่งสองสาม เออ อันนี้มันแบบข้างๆมันแหลมออกไปเยอะ
เออมันดูเป็นตัวร้ายไปนิดนึง
ใช่
อันนี้ดู
เอออันนี้น่ารักกว่า
แต่มันก็ใกล้เคียงกับกุชชี่นะ
อันนี้
เนาะตรงกับกุชชี่เลย
อันนี้มันจะมีตรงนี้ที่ออกไป
ไม่ไม่ต่างกันเลย
น้องอันนี้อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันนะ ให้พี่ดูในเผื่อนี้เหรอตาที่เชียง
อันนี้พาด้าก็อันใหม่เหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ลดเหมือนกัน
ไม่ได้ลดฝั่งนี้เป็นพาด้าที่ไม่ได้ลดเลยค่ะลูกค้า
อ๋อ
อืม
เอาเท่ากันไปเลย
เข้ากันเลย
ไม่แต่ชอบอันนี้นะ ข้างๆมัน ใหญ่ดีอะ
คือมันมันไอ้นี่ลูกปาก็ว่ามันแหลมออกมาตรงเนี้ย
แล้วมันตัวร้ายตรงไหน
มันดูแบบ
มันดู เขาเรียกอะไร
fierce
เออมาดู fierce ไป
เฟียสเออใช่ใช่ใช่ ดูได้เห็นไหม
อ้าว
กันนะพอดีสิ
มัน
เอาแล้วเนี่ยเอาแล้ว
กลับแล้วเหรอ
จริงๆเขาเคยอยากได้ปลาด้ามานานแล้วไง ที่แม่ซื้อของปลอมให้อะไรยี่สิบบาท
ไม่
ใช่
ตรงเอาไหนดูสิ
อันนั้นแหละที่ขายใหญ่ๆอ่ะ
อืม
อันที่ fierce กว่า
เฟียสกว่า อ่ะ
คือถ้าทรงเหมือนเดิมอ่ะป้าก็ชอบเหมือนเดิมหนูใส่กี่รอบป้าก็ชอบทรงแบบนี้มันก็เหมือนเดิมไงแล้วก็เปลี่ยนบ้าง
อืม
หนูไม่สามารถตั้งป้ายได้เพราะว่าในส่วนของพาด้าเขาไม่ให้วางที่เอาเลท
ไหนดูสิ เออสวย
สวยค่ะน้องใส่สวยมาก ถ่ายรูปขึ้นด้วยนะคะลูกค้าสวย
<laughs>
อันนี้มีรับประกันด้วยนะคะสองปี
ใส่เลยได้ไหม
ลูกค้า
วันนี้แบบ good day มากเป็นวันแรกของปีเริ่มปีได้สวยสุด
เขียนนะคะ
อ่ะ
อันนี้ขอเป็นชื่อนามสกุลภาษา
แล้วปีที่การเสียเงินนะ
ๆฮะ
อังกฤษแล้วก็เบอร์โทรแค่นี้ก็พอ
แล้วปีที่การเสียเงินไม่ดี
ป้ารู้สึกว่าอันนี้คือการเสียเงินเหรอคะมันเป็นการแลกกันมากกว่าแลกเงินกับของไงเราไม่ได้เสียตังค์นะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเกิดซื้อกับของกินหรืออะไรที่มันหายไปอย่างเงี้ยเสีย แต่อันนี้มันไม่เสียเพราะเราได้ของนะคะ
แต่มันหายนะมันหายนะ
เจ็บที่รักมันไม่อายจะ
นั่นไงที่มีเพชรเลยลูก
ลูกค้ารับน้ำยาทำความสะอาดไปด้วยไหมคะอันนี้ทำความสะอาดหน้าเลนโดยเฉพาะเลยนะ
รู้
โอ้มีเพชร
คะ
ไม่เป็นไร
เพชรเพชร
โอ้โห
อ่
สลับคู่ไป
หนึ่งหมื่นสองหมื่นสาม
า
แล้วอันนี้เทียบกับอันบันลองที่หายไปในตัวกันตอนไหนมากกว่า
หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น หนูต้องตอบว่าชอบอันนี้มากกว่ามันจะได้เป็นการถนอมน้ำใจตัวเอง ถ้าไม่งั้นหนูจะรู้สึกเสียใจที่อันนั้นหายไป
แล้วคราวนี้เดี๋ยวจะระวังมากขึ้นไหม
โหอยู่แล้วหนูจะไม่ใส่ไปเที่ยวอีกตลอดชีวิตค่ะ
ใส่ไปเที่ยวอ่ะ ใส่ไปเที่ยวจะให้เดี๋ยวต้องระวังไง
หมายถึงว่าจะไม่ใส่ไปต่างประเทศอีก
อ๋อถ้าหายในไทยพอตามหาได้เนี่ย
ใช่
ของแถมเป็น gift set อะไรสักอย่างยังไม่ได้เปิดดูนะคะ อ่ะเก็บส่วนอันนี้กล้องเอ้ยไม่ใช่กล้อง <laughs> กล่องแว่นกล่องเปล่าเพราะแว่นอยู่ที่หัวเขา <laughs> มาเก็บ
ตาจบ
ไปจบกลับบ้านเนาะ
แต่สิ้นภารกิจนะ
เสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันนี้ happy day
แต่แม่ไม่ได้เสื้ออยู่ดีอ่ะ
ไม่ได้มันไม่มีแล้วมันไม่มีขาย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูไหม
มันไม่มีขายค่ะ มันไม่มีขายที่นี่
ไปแวะดูซาริโอกับเลโก้ได้ไหมแวะเล่นๆไม่ซื้อ
เออเออไปดู
<laughs>
เอ๊ะ
แล้วต้องอย่างนี้เหรอที่เขาชอบทำไอ้คอนเทนต์อย่างเงี้ยพิมพ์
ไม่ซื้อดูอย่างเดียวไม่ซื้อดูอย่างเดียวไม่ซื้อดูอย่างเดียว
จับมือกัน ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
โอ้ยจิ้มตา
ก็ลาไปก่อนนะคะเด็กจิ๋วค่ะ
เธอได้ของเยอะมาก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 เลย
บายบา ย
ตอบแบบไม่คิดวันนี้ชอบชิ้นไหนที่สุดคะ
นะ
แว่น
แว่นเหรอ
เอ
ชิ้นไหน
ก็แพงสุดละ
่อ
โหมีทั้ง
สร้อย
อืมเฮ้ยใจหาย
ตุ้มหู
ฮะฮะ
อยู่นี่
อ๋อ
อ๋อยังไม่ตายตกใจ
ยังไม่ใส่
ตุ้มหู แหวนอะไรนะ
ต่างหูแหวนสร้อย
มีแหวนด้วยเหรอไม่มี
นี่
อ๋อมีแหวนมีแหวนงง
ต่างหูแหวนสร้อยแว่นค่ะชอบมากทุกอันเลย
ลาไปก่อน
ลากันไปก่อนบ๊ายบาย